ตอนนี้เราอยู่กันที่ปางอุ๋งนะครับ เป็นฤดูหนาว ตอนนี้เป็นวันที่ สิบแปด ธันวา เกือบเป็นเสียงที่เงียบที่สุด ของธรรมชาติที่นี่นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ อ่างเก็บน้ำ ปาง ตองสอง หรือปางอุ๋งนั่นเองนะครับ ก็เป็นเขตที่แทบจะไกลที่สุดของแม่ฮ่องสอนเลยนะครับ ผมเดินทางจากกรุงเทพที่บ้านมาก็ ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ กิโล ได้ยินเสียงนกร้องครับ นี่น่าจะบ่ายโมง บ่ายโมงแล้วนะครับ ก็มีแดดอยู่ครับ แต่อากาศไม่ร้อนครับ เพราะว่ามีลมตลอด เราอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำนะ ก็ถ่ายสัก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ ต้องเดินทางแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปจากที่นี่ ก็คือจะเดินทางขึ้นไปเที่ยวตรง หมู่บ้านรักไทยนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านของชาวจีน จีนฮ่อใช่ไหม อยากจะไปดูวัฒนธรรมของจีนบ้าง ในช่วงเย็นๆนิดหนึ่ง น่าจะสักสามโมงสี่โมงแล้วก็ไปได้ น่าจะออกสักบ่ายสามไม่เกินบ่ายสามครึ่ง